สวัสดีค่ะ ไลฟ์นี้ Magrood จะมาแนะนำคำภาษาสวีเดน ห้า คำนะคะ ที่ใช้สำหรับขอความช่วยเหลือนะคะ ระหว่างนี้รบกวนช่วยแชร์ไปด้วยนะคะ แชร์ไปได้ประโยชน์นะคะ นานๆจะมาสอนไวยากรณ์แบบจริงๆจังๆที่ที่เพจนะคะ ปกติสอนไวยากรณ์ Magrood จะสอนในห้องเรียนออนไลน์ไวยากรณ์นะคะ วันนี้มาดูกันแบบลึกๆนะคะ ห้า คำสำหรับขอความช่วยเหลือเป็นภาษาสวีเดนค่ะ ใครเข้ามาแล้วช่วยแชร์ไปด้วยนะคะ ช่วยแชร์ไปนิดนึง เดี๋ยว Magrood ดูซิ ไปอย่างนี้แล้วมันจะไปยังไงต่อนะคะ โอเค ห้าคำนะคะ มาดูกันเลยค่ะ อ่า ไลฟ์ไปแล้ว ขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่งนะคะ ขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่ง แชร์ไปตรงไหนได้บ้างเอ่ย แชร์ไปตรงนี้นะคะ แล้วก็แชร์ไป อ่า yes แชร์ไปได้นะคะ โอเค โอเค เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยนะคะ อืม นะคะ นักเรียนคนนี้น่ารักมากนะคะ น่ารักมาก อ่ะ มีความสงสัยค่ะ เมื่อพี่หัดแต่งประโยคโดยการเอากริยาช่วย kan กริยาช่วยคือ kan แปลว่าสามารถหรือแปลว่าได้นะคะ ไปขึ้นต้นประโยค มันก็จะกลายเป็นคำถาม ถูกต้องค่ะ พอเอาคำกริยาขึ้นต้นประโยค มันจะกลายเป็นคำถามชนิดที่ตอบว่าใช่หรือไม่ใช่นะคะคำถามคำถามอย่างที่ตอบสั้นๆ ง่ายๆนะคะ ทีนี้พี่เข้าใจว่า hjälp verb คือกริยาช่วย มันจะตามด้วย verb infinitiv ก็คือกริยาช่องที่สอง ในห้องของเราเรียกช่องที่สองนะคะ คนที่เรียนคอร์สกับ Magrood ก็คือช่องที่มักจะลงท้ายด้วยอนั่นเองนะคะ พี่จำได้ว่าเคยได้ยินครูบอกว่าถ้า verb เติม att มันจะหมายความว่าการเป็นคำนามได้ใช่ไหมคะ ถูกต้องค่ะคำกริยาที่เติม att ที่มี att อยู่ข้างหน้าเนี่ยนะคะ กริยาช่องที่สองที่มี att อยู่ข้างหน้า จะแปลว่าการ เช่นคำว่า att bada แปลว่าการเล่นน้ำ att äta แปลว่าการกิน ฉันชอบ ฉันชอบการกิน จะแต่งประโยคว่ายังไงคะ อ่ะ ใครแต่งประโยคได้ ใครแต่งประโยคได้ ฉันชอบการกิน คนสวีเดนเขาจะเขาพูดว่าฉันชอบกินเฉยๆ ไม่ได้ เขาต้องบอกว่าฉันชอบการกินนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่น อ่า อย่างนี้ค่ะ Jag ฉัน นะคะ ชอบ สมมุติ ฉันชอบอาหารก่อน Jag gillar mat ฉันชอบอาหารใช่ไหม Jag gillar mat อาหารนะคะ จะเป็นกรรม เป็นสิ่งที่ถูกฉันชอบนะคะ เป็นสิ่งที่ถูกฉันชอบ ถ้าเราชอบอาหารไทย เราก็ใส่คำว่าไทยเข้าไป หรือ thailändsk นะคะ แต่ถ้าเราไม่ได้ใช้ว่าฉันชอบอาหาร เราบอกว่าฉันชอบการกิน เปลี่ยนจากคำว่าอาหารไปเป็นการกิน Jag gillar นะคะ Att äta อันนี้คือสิ่งที่พี่เขาสงสัยมาว่าคำว่า att คำว่า att ตามด้วยกริยา มันจะแปลว่าการ พอแปลว่าการภาษาไทยมันก็คือคำนามนั่นเอง Jag gillar att äta นะคะ Jag gillar att äta โอเคนะ อันนี้คือคำถามของพี่ ทีนี้คำถามต่อไปที่พี่ถามนะคะ ก็คือเรื่องการใช้ kan อ่ะ มาต่อเมื่อกี้นะคะ Magrood บอกว่าจะสอนคำห้าคำที่ใช้ในการขอความช่วยเหลือภาษาสวีเดน อย่างแรกถ้ามันฉุกเฉินจริงๆ ฉุกเฉินมากๆ เราแต่งประโยคไม่ทันไม่พอ ตะโกนออกมาคำเดียวเลยค่ะ คือคำว่า hjälp hjälp นะคะ hjälp ขึ้นต้นด้วยกริยาช่องที่หนึ่งเป็นกริยาช่องคำสั่งค่ะ เราขอขอร้องหรือขอความช่วยเหลือให้ใช้กริยาช่องที่หนึ่งคือกริยาที่แบบโคนรากเหง้าของกริยาช่องที่หนึ่ง hjälp hjälp อันนี้คือคำที่หนึ่งนะคะ คือคำที่หนึ่งในการขอความช่วยเหลือ เดี๋ยวอีกสี่คำอีกสี่คำมาดูกันนะคะ Magrood ขออนุญาตดูไลฟ์ด้วยเอ่อดูเช็คอ่าช่วยเขียนคอมเมนต์มาได้ไหมคะ ใครที่ฟังอยู่นะคำที่หนึ่งแล้วนะ ขอความช่วยเหลือแบบง่ายที่สุด hjälp hjälp อันนี้ใช้กรณีที่ฉุกเฉิน นึกอะไรไม่ออก hjälp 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 นะคะ ออกเสียงว่า hjälp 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 นะคะ ใครอยากออกเสียงชัดๆ มาเรียนได้ในห้องในห้องเรียนออนไลน์กับ Magrood นะคะ โอเค ถ้าถ้ามันไม่ได้ฉุกเฉินขนาดนั้น มันไม่ได้ฉุกเฉินขนาดนั้น เราจะต้องแต่งประโยคให้เป็นกิจจลักษณะว่า คุณช่วยฉันได้ไหม คุณช่วยฉันได้ไหมอ่ะ ลองแต่งซิใครแต่งได้ คุณช่วยฉันได้ไหม อันนี้คำที่หนึ่งให้แล้วนะ อ่า ลองดูซิ เอาไปแบบง่ายๆ คุณ ช่วยฉันได้ไหม อ่า ลองดูซิ คุณช่วยฉันได้ไหม ถ้าถ้าแต่งยังไม่ได้นะคะ ลองแทนค่าเฉยๆ อ่ะ คุณคือ du ช่วยคือ hjälp นะคะ เป็นรากศัพท์ hjälpa ฉันในที่นี้ต้องเป็น mig เพราะเราจะเป็นคนที่ได้รับผลของการช่วยนะคะ ได้ไหมคือ kan คำว่าไหมนะคะ คือเครื่องหมายคำถาม อ่ะ ลองดูซิ Magrood ช่วยแบบนี้แล้ว ช่วยแล้วนะ อ่ะ ลองแต่งดูซิ คุณช่วยฉันได้ไหมนะคะ เวลาแต่งคำถามนี้คนตอบ อ่า เก่งมาก คุณช่วยฉันได้ไหมคำถามภาษาไทยถ้ามันลงท้ายด้วยไหม คนตอบเขาจะตอบว่าได้หรือไม่ได้ ถ้าตอบเป็นภาษาสวีเดนคือ ja หรือ nej คำถามประเภทนี้เขาเรียกว่า เขาเรียกว่า ja nej fråga นะคะคำถามประเภทนี้นะคะ ไม่ต้องมีคำแสดงคำถาม เราให้เก้าอี้นวมมันว่าง เราสามารถขึ้นต้นคำถามด้วยคำกริยาได้เลย แล้วทีนี้บางคนอาจจะสงสัย อ้าว กริยามันมีสองตัว มันมีกริยาคำว่า kan กับคำว่า hjälpa นะคะ มันมีคำว่า kan ที่แปลว่าสามารถหรือว่าทำได้กับคำว่า hjälpa แปลว่าช่วย จะเอากริยาตัวไหนไปใส่ช่องไหนล่ะ อันนี้คนนอกฟังอาจจะงงนะคะ แต่ถ้าเป็นคนในห้องเรียนออนไลน์จะเข้าใจ เพราะเราจะฝึกใช้ตารางนี้กันจนแบบว่าถึงไส้ถึงพุงนะคะ โอเค กริยากรณีที่มันมีกริยาสองตัวนะ กริยาช่วยจะอยู่ตำแหน่งนี้ กริยาช่วยอยู่ตำแหน่งนี้นะคะ ตำแหน่งแรก กริยาแท้จะอยู่ตำแหน่งกริยาอื่นๆสีเขียว แล้วมีอะไรอีกคะ ประธาน du du เอาไปใส่ตรงไหนคะ สองตัวนี้เป็นสรรพนามทั้งสองตัวนะ บอก Magrood ซิว่า du จะเอาไปใส่ตรงไหน ไอ้ du du ใส่ตรงไหน ทั้งสองตัวนี้เป็นสรรพนามนะคะ du ดูจากรูปมันแล้วมันเป็นรูปอะไรคะ ใครทราบ เวลาเราเรียนเรื่องสรรพนามเราดูรูปแล้วเราต้องรู้ว่ารูปนี้มันทำหน้าที่เป็นประธาน รูปนี้มันทำหน้าที่เป็นกรรมนะคะ อ่ะ ย่อตัวนี้ก่อนระหว่างรอคำตอบจะได้มีที่ du ทำหน้าที่เป็นประธาน รูปมันเป็นประธานมันไปอยู่ช่องประธานในประโยค mig ทำหน้าที่เป็นกรรมนะคะ ไปอยู่ช่องกรรม อันนี้คือช่องกรรมนะคะ โอเค เก่งมาก ถูกต้องมาก สรุปประโยคของเราก็จะเป็น Kan du hjälpa mig ไอ้คำว่าไหมนี่คือคำถาม Kan du hjälpa mig Kan du hjälpa mig นะคะ อันนี้ขึ้นต้นประโยคต้องเขียนตัวใหญ่ จริงๆมันต้องเขียนตัวใหญ่นะคะ Kan du hjälpa mig คุณช่วยฉันได้ไหม คุณช่วยฉันได้ไหม เท่านี้เองนะคะ ภาษาสวีเดน คำถาม คำถามแบบง่ายๆ เบสิกที่สุดเลย เก้าอี้นวมว่าง ให้เก้าอี้นวมว่าง แล้วก็ขึ้นต้นด้วยกริยาตัวแรกเลยนะคะ กริยาตัวแรกตามด้วยประธาน แล้วที่เหลือก็ใส่ไปตามช่อง โอเคนะ ทีนี้ครบแล้วนะ ห้าคำแล้วนะ ที่ Magrood สอนสอนครบแล้วนะคะ ห้าคำ Kan du hjälpa mig คือสี่คำ คำแรกสอนไปแล้ว คุณช่วยฉันได้ไหม Kan du hjälpa mig คุณช่วยฉันได้ไหม ถูกต้อง เก่งมาก เก่งมาก ทีนี้พี่คนนี้เขาเรียนทั้งห้องเขียวและห้องแดง คือเขาไปไกลแล้วนะคะ เขาต้องการประโยคที่ซับซ้อนกว่านี้ค่ะ คือว่าคุณช่วยฉันทำความสะอาดได้ไหม อ่ะ ใครแต่งได้ เมื่อกี้คุณช่วยฉันได้ไหม เราแต่งได้แล้วใช่ไหม คุณช่วยฉันได้ไหม นะคะ ลองดูซิ ใครสามารถแต่งได้ลองแต่งมาค่ะ คุณช่วยฉันทำความสะอาดได้ไหม มีกริยาเพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึ่งเวลาเข้าตารางตัวหนังสือมันอาจจะตัวเล็กนะคะ ต้องขออภัยขึ้นต้นประโยคจริงๆมันต้องตัวใหญ่นะ โอเค Kan du hjälpa mig ทีนี้ทำความสะอาด ทำความสะอาดภาษาสวีเดนเขาเรียกว่าอะไรคะ Städa ใช่ไหม Städa เอ จะทำยังไง จะเอาตัวนี้ไปใส่ช่องไหนแล้วจะทำยังไง Kan du hjälpa mig ทำอย่างไรดี คุณช่วยฉันทำความสะอาดได้ไหม อ่าลองแต่งมา Magrood ให้คำกริยาไปแล้ว แต่มันต้องมีการแต่งองค์ทรงเครื่องนิดนึง ถึงจะเอามาใช้ได้ เพราะจำได้ใช่ไหม Magrood เคยบอกว่ากริยาเราจะไม่ใช้เปลือยๆเปลือยๆหมายความว่ากริยาที่ลงท้ายด้วยอเนี่ย เราจะไม่ใช้เปลือยๆนะคะ มันจะเปลือยแบบนี้ได้กรณีที่มันมันมีคำกริยาช่วยข้างหน้ามันนะมาปิดกันอุจาดให้มันนะคะ ถ้ามันไม่มีกริยาช่วย เราจะต้องใช้ att เพื่อกันอุจาดนะคะกันอุจาดเราจะไม่เปลือยกาย กริยาช่องนี้ Magrood เรียกมันว่ากริยาเปลือยนะคะ städa เราไม่ใช้ธรรมดาเราต้องมี att นำหน้านะคะ Kan du hjälpa mig att städa อันนี้เป็นกรรมเหมือนกัน Kan du hjälpa mig att städa คุณช่วยฉันทำความสะอาดได้ไหม คุณช่วยฉันในการทำความสะอาดได้ไหมนะคะ ตั้งสติ ตั้งสติ ดูตารางค่ะ ดูตาราง ตอนแรกเวลาจะแต่ง ถ้าเราแต่งประโยคซับซ้อนไม่ได้นะ แต่งประโยคง่ายๆก่อนนะคะ Kan du hjälpa mig Kan du hjälpa mig คุณช่วยฉันได้ไหม แล้วจะให้ช่วยทำอะไรนะคะ จริงๆ ช่องกรรมเนี่ย Magrood ยังไม่ได้สอนเพราะว่ามันเป็นขั้นขั้นสูงนะคะ กรรมมันมีสองแบบ กรรมตรงกับกรรมรองนะคะ ช่องกรรมสามารถใส่ได้สองอย่าง คือทั้งคนและการกระทำหรือสิ่งของอยู่ในช่องกรรมได้นะคะอ่า Kan du hjälpa mig เท่านี้ คุณช่วยฉัน ถ้าจะให้ช่วยทำอะไรก็ใส่ att บวกกริยาตัวนั้นไป Kan du hjälpa mig att städa โอเคนะ ทีนี้ถ้าเราต้องการจะขอให้เราทำกับข้าวล่ะ อืม Kan du hjälpa mig ก่อนค่ะ Kan du hjälpa mig คุณช่วยฉันได้ไหม คุณช่วยฉันได้ไหม Kan du hjälpa mig เราต้องการให้ช่วยอะไรค่อยใส่ att แล้วบวกกริยา โอเค จำสูตรไว้ค่ะ จดไว้เลยนะ จดไว้ Kan du hjälpa mig att städa ถ้าจะให้ช่วยทำอย่างอื่นล่ะ ถ้าจะให้ช่วยทำกับข้าวล่ะคะ Att laga mat Kan du hjälpa mig att laga mat นะคะ kan ถ้าต้องการให้ช่วยทำอะไรก็ก็ใส่คำนั้นไปนะคะ ใส่คำนั้นไป โอเค นี่นะคะ อันนี้เป็นสิทธิ์ของนักเรียนห้องเรียนออนไลน์นะคะ ลองทำดูแล้ว ถ้าไม่ได้ถามมา คนนี้น่ารักมาก คือ Magrood เร่งมาทำให้เพราะเขาพยายามทำก่อน อันนี้เขาเรียนแล้วเขาก็มาหัดแต่งประโยคเองนะคะ แล้วก็ Magrood แนะนำให้ใช้ตารางนี้ คือถ้าใช้ตารางแล้วนะคะ มันไม่หลุดค่ะ ใส่ไปตามตาราง อย่าสลับตำแหน่งมันนะคะ ยกเว้นกรณีเอาไปนั่งเก้าอี้นวมเนี่ย สลับไปนั่งเก้าอี้นวมได้ แต่ช่องอื่นๆอย่าไปสลับมันนะคะ โอเค ใครสรุปบทเรียนได้สรุปมานะคะ แล้วก็เดี๋ยว Magrood จะมาดูนะคนนี้นะคะ น่ารักมาก เดี๋ยวจะแนะนำจริงๆเนื้อหาจบแล้วค่ะ แต่ถ้าใครอยากฟังต่อว่าเรียนออนไลน์ในห้องเรียนกับ Magrood มันมีดียังไง ลองฟังดูนะคะ วันที่ ยี่สิบสอง กันยา สอง สี่ทุ่มครึ่งค่ะ ยังเขียนหามะกรูดได้ห้าทุ่มเที่ยงคืนเขียนมาเลยตีหนึ่งตีสองไม่มีปัญหาเขียนมาได้นะคะ โอเคนะ เขียนมาได้นะคะ อันนี้พี่เขาเขียนมาว่าสวัสดีค่ะครู ครูสบายดีนะคะ ขอบคุณครูที่เป็นห่วงผู้เฒ่าตัวน้อยๆตัวนี้ ปกติมะกรูดจะส่งข้อความหานักเรียน นักเรียนคนไหนที่ขยันเรียนเป็นพิเศษ มะกรูดจะส่งข้อความหานะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะอ่าตอนนี้แฟนญาติเพื่อนแฟนต่างก็ชมว่าพูดชัดพูดได้เยอะ และถูกต้องตามหลักไวยากรณ์และตามหลัก ไปร้านค้าก็กล้าพูด นี่ชอบมากเลย ไปร้านค้าก็กล้าพูด อ่านและสั่งของได้และกล้าถาม ต้องขอบคุณคุณครูที่ทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่าย อันนี้คือสิ่งที่มะกรูดถนัดเลยค่ะทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายนะคะ แล้วก็ทำทางลัดให้กับนักเรียนในห้องเรียน ตารางสร้างประโยคที่เราใช้เรียนในห้องช่วยได้เยอะค่ะครู พี่เดินไปได้ไม่เร็ว พี่ก็เดินในแบบของพี่ มันก็ได้ผลค่ะครู ไม่เข้าใจอะไรก็ไปค้นหาคลิปครูดู ในนั้นมีคำตอบ วันนี้ก็งงกับ rumsadverb และ tidsadverb นะคะ rumsadverb adverb คือคำวิเศษนะคะคำวิเศษ rum แปลว่าห้อง rumsadverb แปลว่าคำวิเศษบ่งบอกสถานที่ และ tidsadverb คำวิเศษบ่งบอกเวลานะคะ พี่จำได้ว่าเคยดูคลิปครูแล้วก็จดไว้ ก็เอามาดูก็เข้าใจเกือบเต็มร้อยแล้วค่ะว่ามันหน้าที่ของมันทำงานตำแหน่งไหน ตำแหน่งที่พี่พูดเนี่ยไม่ได้เป็นตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะ คือตำแหน่งในประโยคค่ะว่าคำวิเศษมันต้องอยู่ในตำแหน่งไหนในประโยคนะคะ แต่พี่ก็ยังงงนิดๆกับไอ้เจ้า adverb เพราะมันมีหลายตำแหน่งหน้าที่ เดี๋ยวพี่ทำความเข้าใจและดูคลิปครูอีกสักพัก ถ้าพี่ยังไม่สว่างจะรบกวนครูนะคะ แต่ตอนนี้ขอดูแลตัวเองก่อน ถ้าไม่ไหวต้องขอแรงครูให้ช่วยดูนะคะ อันนี้น่ารักมาก สิ่งที่พี่เขาพูดนะคะ คือ adverb มันอยู่ตรงนี้ adverb คือคำวิเศษในประโยคนะคะ อันนี้ย้ำบ่อยมาก ย้ำจนนักเรียนไม่ต้องท่อง นักเรียนก็จำได้ เพราะมะกรูดจะถามซ้ำๆนะ คำที่บอกเวลาสถานที่เหตุผลและอะไรอื่นๆจะอยู่ช่องนี้นะคะ แต่ของพี่มีของพี่ขั้น advance ก้าวหน้าไปอีก คือพี่ไม่ได้รู้แค่นี้ ความรู้อันนี้คือความรู้เล่มแดงนะคะ ต่อไปความรู้ในเล่มเขียวคือเราจะเรียงลำดับให้ด้วยว่า เอ๊ ถ้ามันมีคำวิเศษหลายคำ ทั้งคำบอกเวลาคำบอกสถานที่คำบอกเหตุผลเนี่ย จะเรียงอย่างไรนะคะ จะเรียงอย่างไร มะกรูดสอนละเอียดทั้งช่องนี้และช่องนี้นะ อย่างช่องนี้เช่นคำมีคำว่า inte มีคำว่า nog มีคำว่า faktiskt förmodligen อันไหนจะขึ้นก่อนขึ้นหลัง อันนั้นคือขั้น advance คือเล่มเขียวนะคะ มาดูซิว่าพี่เขาสงสัยดูเวลานะ พี่เขาสงสัยเวลาเท่าไหร่คะ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสามนาทีใช่ไหมเขียนมาหามะกรูดไม่มีปัญหาเลย เขียนมาได้ ดึกดึกดื่นดื่นเขียนมาได้ไม่มีปัญหา แล้วมาดูซิพี่เจอคำตอบวันไหน พี่เจอคำตอบวันที่ สิบสาม นะคะ สิบเก้าจุดสองเก้า คาดว่าอาจจะไปเรียน เอส เอฟ อี หรือไปทำงานมานะคะ แล้วพี่บอกหนึ่งวันให้หลังพี่เจอคำตอบเองเลยค่ะ วันนี้พี่ดูคลิปหน้า หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า หัวข้อ adverb ได้คำตอบแล้วว่าตำแหน่งหน้าที่ของนางที่อยู่ช่องไหนบ้าง บอกเลยสนุกมากค่ะครูทำให้อยากติดตามช่องต่อไปคำว่าช่องต่อไปไม่ใช่ช่อง Facebook ของ Magrood นะคะ แต่เป็นช่องพวกนี้ค่ะ นะคะ พอเรารู้ทุกช่องอย่างละเอียดนำไปใช้งานได้เป็นนะ เราจะเขียนเขียนได้เก่งมากนะคะ เมื่อวาน Magrood สอนห้องเล่มแดงภูมิใจมาก เล่มแดง Magrood สอนหัวข้ออะไรซับซ้อนอยู่นะเนี่ย เล่มแดง Magrood สอนหัวข้อหัวข้อเรื่องการเรียงคำในประโยค bisats นะคะตำแหน่งนี้ที่ ใช้ bisats แทนตำแหน่งตำแหน่งนี้ที่ใช้ bisats แทน แล้วนักเรียนพี่ๆที่เรียนจบป สี่ ก็ทำได้ ภูมิใจเหลือหลายนะคะ โอเค อ่ะ จบแล้วค่ะ สรุปขอความช่วยเหลืออย่างด่วนๆ ใช้คำว่า hjälp นะคะ ใช้คำว่า hjälp ถ้าไม่ด่วน kan du hjälpa mig แล้วถ้าต้องการจะอธิบายว่าต้องการความช่วยเหลืออะไรก็ใส่ att เข้าไป แล้วก็ตามด้วยกริยาช่องที่สองนะคะ เดี๋ยวก่อนจากทบทวนนิดนึง ที่ว่ากริยาช่องหนึ่งช่องสองนะคะ อย่างนี้ค่ะ hjälp ช่องคำสั่งหรือช่องขอร้อง สอง ใช้กับกริยาช่วยนะคะ คือ hjälpa นะคะ ช่องที่สามเป็นปัจจุบัน hjälper ช่องที่สี่เป็นอดีตนะคะ hjälpte ช่องที่ห้าเป็น perfect hjälpt ตรงนี้นะคะ หลายคนอาจจะงงว่า เอ๊ะ ช่องที่สี่กับช่องห้ามันใช้ต่างกันอย่างไร คำตอบมีในห้องเรียนออนไลน์ค่ะ เราจะฝึกจนคุณแบบว่า <laughs> ไม่ว่าจะจบชั้นไหนมาจากเมืองไทยนะคะ คุณจะได้แน่นอน แล้วเรื่องการผัน ได้แน่นอนนะคะ นักเรียนที่เรียนคอร์สซูมประทับใจตรงที่ว่า Magrood สอนการผันคำกริยาได้จบภายในสองชั่วโมงไม่ใช่การผันอย่างเดียวนะ การผันและการใช้งานช่องต่างๆทั้งห้าช่องจบภายในสองชั่วโมง แต่ต้องเป็นคอร์สซูมนะคะ เพราะว่ามันมีปฏิสัมพันธ์กันนะคะ แต่ถ้าใครต้องการเรียนอย่างละเอียด ต้องการเรียนอย่างละเอียดแนะนำคอร์ส Facebook นะคะ เดี๋ยว Magrood จะมาทำไลฟ์อธิบายให้นะว่า ว่า หลักสูตรไหนเหมาะสำหรับเรานะคะ จริงๆเราเช็คตัวเองได้ Magrood มีคำถามส่งขึ้นให้แล้วนะว่าถามตัวเองถ้าคำตอบของเราเป็น A ซะเป็นส่วนใหญ่ให้เรียนคอร์สเหลืองกับคอร์สแดงหรือเขียว ถ้าคำตอบของเราเป็น B ซะส่วนใหญ่ให้เรียนคอร์สฟ้า คอร์สฟ้านานๆเปิดทีนะคะ แล้วเจอกันในโอกาสต่อๆไป อย่าลืมไปทบทวนบทเรียนนะคะ แล้วทำเหมือนพี่คนนี้ได้นะคะ ลองทำเอง ลองทำเองแล้วลองคิดเหตุผลว่าเป็นเพราะอะไร ลองหาคำตอบในคลิปนะคะ จริงๆแล้วบทเรียนห้องเขียวนี่คือเสร็จหมดแล้วนะคะ ใครที่ต้องการรู้ไวยากรณ์นี่คือมันมีความรู้รออยู่แล้ว รอให้คุณมาตักกินเท่านั้นเองนะคะ ห้องแดงก็ใกล้จะจบแล้ว ห้องแดงสองบทสอนบทสุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไป Magrood ก็จะเปิดคอร์สอื่นๆ เพื่อให้คนไทยใช้ชีวิตอยู่ในสวีเดนได้ง่ายขึ้น แต่ว่า คอร์ส Magrood ไม่ใช่คอร์สแจกฟรีนะคะ การศึกษาคือการลงทุนนะคะ การศึกษาคือการลงทุน ลงทุนด้วยเงินอย่างเดียวไม่พอ ต้องลงทุนเวลามาเรียนด้วย Magrood ก็ไม่ได้สิ่งพวกนี้มาฟรีๆนะคะ Magrood ก็ลงทุน ลงทุนมาเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่สวีเดนตั้งแต่อายุ สิบหก นะคะ ลงทุนเวลาในการ ค้นคว้าค้นหาฝึกใช้แล้วก็สรุปนะคะ ทุกอย่างทุกอย่างคือการลงทุน ถ้าเราลงทุนแล้ว สร้างเหตุให้ดีแล้ว ผลมันดีแน่นอนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ